มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า เข้าไปดูกันได้ที่ ฟีฟ่า สิบห้า Thailand ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ inform กันทุกคนนะครับ มาครับ อยู่ๆนี่เข้ามาเจอแพ็คนี้พอดีครับ แล้วมีตังอยู่ครับ เปิดให้หมดไปเลยครับ ได้ประมาณ เจ็ดแปด แพ็คครับ มาเริ่มกันที่แพ็คแรกแบบไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ แล้วก็จังหวะนี้ โกดินครับ ดีที่สุด ค่าพลัง แปดสิบสี่ ครับ ขายได้อยู่ครับ แล้วก็ โอ้โห จังหวะนี้ต้องมาแล้วครับ แล้วก็ มุส มุสเซ มุสเซล่าอะไรวะ บาเลนเซีย โอ้ นี่ก็เป็นการเปิดแพ็คครั้งที่สองของปีนี้ครับ เรามาล่าลูนี่ดีกว่าครับ ลูนี่ inform ครับ เด็ดที่สุดของ inform อาทิตย์นี้ครับ แพ็คนี้แหละครับ ลูนี่ต้องมาแล้วครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ลูนี่แล้วก็จะ โอ้ โรนัลดินโญ่ครับ ดีเอโก้ โอ้โห แม่งเอ้ย เน่าล้วนครับ ขายไปเลยครับ เหลืออีก สองแสนครับ แพ็คละ สามหมื่นห้าพัน ครับ แม่งแพงครับ แต่มันก็มีโอกาสสูงครับ ที่จะได้ตัวเด็ดๆครับ และแพ็คนี้ครับ ในจังหวะนี้ก็จะ จังหวะได้แล้วครับ จังหวะนี้ลูนี่ก็มาจริงๆครับ inform นี่ประมาณ เจ็ดแปดแสนครับ ทำได้ดีทีเดียวครับ จังหวะนี้ครับ แล้วก็ <laughs> แล้วจังหวะนี้ก็เก็บไว้วิ่งเลยครับ ลูนี่ inform ครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ การเปิดแพ็คครั้งนี้ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็ช่างแม่งเลยครับ <laughs> ได้ ได้ลูนี่ inform จริงๆด้วยครับ และนี่น่าจะเปิดได้อีกประมาณ สาม สี่ ห้า แพ็คนะครับ ช่างมันครับ จะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรก็ช่างแม่งเลยครับ และจังหวะนี้ เอ้ย เชลซี แคลรี่เคฮิลครับ ขายได้อยู่ประมาณ สองสามพัน นะครับ ช่วงนี้ น่าจะเป็นแพ็ครองสุดท้ายครับ แพ็ครองสุดท้ายนี่ผมเคยได้โชคครับ จังหวะนี้ครับ อาจจะ ฮัมซิก ฮัมซิกขายได้ครับ แล้วก็ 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 แล้วก็เสื้อเชลซีก็มีแล้วครับ ขายไปครับ โอเคครับ แพ็คสุดท้ายกันแล้วครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โดเมสซี่ครับ สองตัวนี้ใครก็ได้ครับ ใคร ใครก็ได้ครับ มาเลยโดเมสซี่ จังหวะนี้ครับ แล้ว <laughs> บาเยิร์น อลองโซ่ครับ มีเปโดด้วยครับ เปโดขายได้ครับ เดี๋ยว สองหมื่นห้าพัน มันเปิดแพ็คนี้ได้อยู่ครับ แล้วก็แพ็คนี้มันไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่ครับ <laughs> เอาไว้เปิดเล่นนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็จังหวะนี้ <laughs> บาเยิร์น เลน่าครับ แล้วก็โอเคครับ สำหรับการเปิดแพ็คครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จครับ แล้วก็คลิปหน้านี้เดี๋ยวเอาไว้เรามาลองลูนี่ inform มันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ